ค่ะดิฉันในฐานะที่เป็นครู เก่าแก่นะคะโรงเรียน บ้านสามแยกจนกระทั่งปัจจุบันเป็นโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา ก็ได้เห็นอะไรมาหลายสิ่งหลายอย่างของโรงเรียนนี้ ตั้งแต่ยังไม่มี ตึก ทันสมัยจึงเป็นตึก ไม้ยังเป็นอะไรที่ไม่ทันสมัยมากจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เอ่อก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เผลอแป๊บเดียวโรงเรียนเราก็หกสิบปีหกสิบปีนี้ก็พอดีเอ่อทางโรงเรียนคิด สร้างรั้วขึ้นมานี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะเพราะว่า ตึก ต่างๆก็ก็มีคล้ายๆกับว่ามีพร้อมแล้วแต่แต่รั้วเนี่ย ยังไม่เคยเห็นว่า ยุคใดสมัยใดจะสร้างรั้วและก็สร้างได้สวยงามทันสมัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ดิฉันก็อยู่ยาวนานมาจนกระทั่งได้เห็นว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีรั้วมีอะไรที่แบบว่ามันจะ พร้อมทุกอย่าง เขาเรียกว่า perfect นะคะ ทางผอ.ทางคณะครูได้ทำรั้วโรงเรียนเนี่ยดิฉันก็แบบเป็นสิ่งที่ดีมาก ภูมิใจมากค่ะ ก็เคยสอบถามท่านผู้บริหารว่าคาดหวังไว้เท่าไหร่ ท่านก็บอกว่าคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยากให้เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้น ก็ขอเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน ครูบาอาจารย์เก่าแก่ที่เคยอยู่เนี่ยก็มาช่วยเป็นกำลังใจ หรือไม่เช่นนั้นก็ ส่งกำลังใจมานะคะ ก็ขอให้ ส่วนดิฉันเนี่ยก็จะ อยู่ที่นี่เป็นกำลังใจให้ตลอด ก็สามแยกอนุบาลเริงท่าของเราเนี่ยครบ หกสิบ ปีเนี่ย ขอให้สำเร็จนะคะ การศึกษาวิชาการอะไรต่างๆนี่คือมันจะ สำเร็จไปพร้อมๆกันในวาระ วันสงกรานต์ขออวยพรให้ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านจง ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญ และขอให้ส่งกำลังใจให้โรงเรียนอนุบาลเริงนกทาโรงเรียนบ้านสามแยกของเราจงประสบผลสำเร็จ ในการรณรงค์สร้างรั้ว หกสิบ ปีของโรงเรียนของเราให้สำเร็จนะคะ ขออวยพรให้ทุกๆท่านจงโชคดีมีความสุข ประสบความสุขสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา จงทุกประการทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ
ดีครับ อ่าวันนี้เป็นวันดี วันมหาโชค วันมหามงคล วันทำบุญทำทาน บอกกล่าวเล่าแจ้ง แถลงข่าวให้กับศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ และก็ผู้มีใจบุญสุนทาน ได้ช่วยกันบริจาคเงินสร้างโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทาให้เจริญก้าวหน้า เนื่องในวันชุมนุมศิษย์เก่า และก็วันมหาสงกรานต์ของอำเภอเลิงนกทา โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา จึงฮัลโหลโปข่าว บอกข่าวเล่าเรื่อง เรื่องบุญเรื่องกุศล เรื่องศิษย์เก่าให้มาเยอะๆ มาทำบุญเยอะๆ มาช่วยกันเยอะๆ มาช่วยกันสร้าง โรงเรียนของเราให้เจริญรุ่งเรือง เป็นโรงเรียนพระราชทานระดับประเทศ เป็นโรงเรียนที่เก่งเลิศ ทุกๆด้าน ด้านกีฬาอารมณ์สังคมสติปัญญา ด้านความรู้ศิลปะหัตถกรรม นาฏศิลป์ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเจริญ เป็นแนวหน้าของอำเภอเลิงนกทาเป็นเกียรติประวัติของจังหวัดยโสธร อ่ามาช่วยกันนะ ออกเงินช่วยกันมาเยอะๆ มาทำบุญ มากินเลี้ยงกันมาสนุกสนาน มาบริจาคเงินเยอะๆ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ และก็ผู้ปกครอง คุณบิดามารดาคุณครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ ที่เคยร่ำเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ได้ดีได้ดีอย่าลืมบ้านเกิดเจ้าของเด้อสาธุ
ก็ดีใจนะคะ วันนี้ได้คิดโครงการสร้างรั้วโรงเรียนบ้านสามแยกขึ้น คุณครูก็เห็นด้วยดดีใจด้วยนะคะ ที่ได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่ออาคารสถานที่ และก็ที่ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงาม นะคะ การ รดน้ำสรงน้ำพระพุทธรูป รดน้ำ ขอพรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่เพื่อเป็นสิริมงคลนี่ก็ถือเป็นประเพณีที่งดงามดีงามอันนี้ถือเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ก็ขอเชิญชวนลูกศิษย์ทั้งใกล้และไกลนะคะ ให้มาร่วมงานในวันนี้ให้ได้ และช่วยกันคนละเล็กละน้อยในการสร้างรั้วโรงเรียนอนุบาล หรือโรงเรียนสามแยกให้เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะคะ คุณครูก็อยากเห็นหน้าเห็นตานักเรียนทุกคน คิดถึงทุกคน ไม่รู้จะจำหน้าได้ไหมจำชื่อนี่คงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็ขอเชิญชวนนะคะ โอกาสนี้ก็ ขออวยพรให้ ลูกศิษย์ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและเจริญ ขึ้นนะคะ อย่าลืมเจอกันวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ เจอกันให้ได้ มาช่วยงานมาร่วมงานให้ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่เราชาวศิษย์เก่าสามแยกนะคะคืนสู่เหย้า หกสิบ ปีรนของเรานะคะ ค่ะวันนี้ทุกๆรุ่นนะคะได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราซึ่ง เป็นสิ่งที่เราประทับใจนะคะ ทุกๆคนก็ร่วมแรงร่วมใจอยากเป็นหนึ่งเดียวที่จะเห็นโรงเรียน บ้านสามแยกนะคะ ชื่อเก่าซึ่งรนของเรานะคะ ทุกคนก็ ร่วมสร้างสรรค์สร้างรั้วโรงเรียนก็จะมีวันนี้ได้นะคะ ดิฉันอีกคนนึงนะคะที่ เป็นจุด ที่ดิฉันเริ่มต้นก็จะมีวันนี้ได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ของการศึกษาเอกชนนะคะ แล้วก็เป็นนายกสมาคมการศึกษาเอกชน ก็เพราะโรงเรียนบ้านสามแยกนี่เอง เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สร้างโรงเรียนของเราให้น่าอยู่ วันนี้เราก็จะร่วมกันในเรื่องของสร้างรั้วโรงเรียนให้มั่นคงถาวรปลอดภัยสำหรับเด็กทุกๆคนนะคะศิษย์เก่าเรารวมใจกันวันนี้เป็นเรื่องดีนะคะ ขอบพระคุณโครงการดีๆสำหรับโรงเรียนอลนของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ